ออกมาหาอยู่หากินพี่น้องนี่ มีอยู่หน่อไม้ แต่ว่าสิเอาไป พอได้ต้มตอนแรกว่าสิเอาไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มบ่เฮ็ดดอกพี่น้อง จะไปบ่ได้เอาเสียมมาเอาแต่แนวเกาะ หน่อสูงสูงไว้อั่นเพิ่นเอาไปแล้ว เอา อันนี้ที่ จั่งซี้พี่น้อง ฮะ เอาไป โอ้ย เอาแบบอ่อนๆนี่ล่ะ ไปต้มเสริม ได้อันนั้นแล้วสิไปเฮ็ด แจ่วกะปิ เออบ่แม่นแจ่วกะปิ โทษที ถึงอยากกะปินำล่ะก็เลยเว้าผิด ซื้อปลาทูอืม ออกมาหาอยู่หากินโอ้ยเป็นตา ข่อยตกลงไปบ่นี่ พู้นน่ะ เด้อพี่น้อง ข่อยย้าน เบิ่งเด้อพู้นพู้นเห็นบ่ เพิ่นยาวแล้ว ข่อยสิย่างไปจั่งใดนี่ ข่อยสิเอา เอาอันนี้เกาะแล้วข่อยสิย่างเหยียบตรงนี้ติ บ่แม่นหยังเป็นตาฟังพี่น้อง โอ้ยอย่าเสี่ยงต่อหาข่อยผู้เดียวเนาะทั้งมือถือ ตกพัวลงไปหั่นเอ้ยพี่น้องเอ้ย ไม่คุ้มไม่คุ้ม หาเอาหม้องมันง่ายๆ จักสองสามหน่อมันหลายอยู่พี่น้อง บ่ได้นั่นพุ่น พุ่นนี่มันกำลังขึ้น เต็ม อืม ตะเปาะแตะแปะนี่แม่นหมด หาอยู่หากินบ้านนอกเฮาจั่งซี้ล่ะพี่น้อง อืม เอาไปต้มพอดีๆแต่ว่าบ่เอาดอกปล่อยมันขึ้น หลายอยู่หาเลือกเอาพี่น้อง พุ่น หาอยู่หากินง่าย นี่ก็เต็มเอาแม่นเห็ดหยังน้อเห็ดแท้หรือเห็ดทาเนาะนี่ นี่นี่นี่ บ่เก็บดอกสิแม่นเห็ดหัวหญ้าพี่น้อง แต่ว่าบ่เอาดอก มันน้อยอื้อหอม สิแม่นเห็ดแท้เห็ดทาล่ะเห็ดหัวหญ้าพี่น้อง หอมหอม ไม่ไกลแล้ว มาเขี่ย เห็นบ่ ไปเผาได้ หน่อไม้หลายโพดพี่น้อง เอาพอไปต้ม ไปต้มกินกับแจ่ว จักสี่สาห้าหน่อ หักเอาอยู่นี่ล่ะ นี่ โอ้ยเอา อืม บ่เอาหลายดอกเอาพอไปต้ม หย่อนเอา มีหลายอยู่ โอ้หอยอั่นแม่นอั่น เนาะ อันนี้เกิดอ้อมกอ เสียวอยู่นี่ หน่อไม้อันนั้นก็หลายแต่ว่า เสียวไปต้ม หักเอาเลย เอาแค่พอกินเนาะพี่น้อง พุ่น กิ้งกือใหญ่ก็มี อืออืออือ โอ้ยอือ พุ่นตัวบักใหญ่ กิ้งกือ <laughs> กรออือกรือ หักเอา พอแล้ว ไปต้ม พอได้ใหญ่ พอละ อ่ะ อิ่มแล้วผู้เดียว กินอย่างไรเนาะพี่น้อง อืมอีกหน่อหนึ่ง เอาก่อน โอ้ยเอาเอายากบ่ต้องเอาดอก <laughs> อยู่ไหน ใส่ถุงผ้า ได้แล้ว อิ่มละ ไปต้ม ยุงกัดตาไปดิ โอ้ย เอาเอายุงกัด นี่ ยุงกัด อืม ทำไม เราแต่งไว้ แต่งกอไว้ ตะกี้ก็มาเอาอยู่นี่แหละ ไหลสดแน่นั่นแน่มาก่อน เอา ใส่ถุงยากแท้ โอ้ย อืมแค่นี้ละ อิ่มเหลือเฟือ หลายอยู่เด้ เราบ่ได้ซูมให้เบิ่ง เนาะ อืม ในถุงยาม ได้อิ่มแล้วล่ะนะ ผู้เดียวกินอย่างหลายเนาะพี่น้อง ต้ม แหนงเพิ่นก็เริ่มเกิดอยู่ หันมาทางนี้ บักหอยก็มีเด้อพี่น้อง ให้เบิ่งบรรยากาศแล้วก็จะจบคลิปนั่นนี่ เนาะ บ้านนอกเขาหาอยู่หากินพี่น้อง นะห้วยน้ำก็มีบ่แม่นห้วยน้ำดอกคลอง คลองใส่ไก่ อืม สวยงาม อืม บรรยากาศบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อ หาอยู่หากินเนาะ พุ่น บักหอยกระลาย ปลาเด่นน้ำเพี้ยนเนิบๆปลา เนาะ ผักกระปุ่น เต็มพี่น้องจ๋า ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟเนาะ ที่เข้ามารับชม อันนี้ก็เป็นคลองใส่ไก่เด้อพี่น้องเด้อ เป็นโคกหนองนาเนาะ ไรนาสวนผสม ฝั่งนี้ก็เป็นต้นปาล์มฝั่งเมื่อกี้ก็เพิ่นปลูกไผ่เนาะ เออ พุ่นน่ะกล้วยก็เต็ม เนาะ ขอบคุณค่ะ กด ให้กำลังใจเนาะก็เป็น โอ้ยเมื่อยเด้อพี่น้องขอโทษ <laughs> ฮ้อนน้ำ กดสับตะไคร้เพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยเด้อพี่น้องเด้อฮัดเอ็ดไม้หัวซักหัวขวมเนาะ จบไปกับภาพบรรยากาศสวยๆงามๆกับ อ่า คลองเนาะพี่น้อง คลองไส้ไก่นั่นเองคือ อ่าทำเนาะไร่นาสวนผสม ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟนะคะ ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ